สวัสดีค่ะ
พวกเรามาจากโรงเรียนสามบ่อวิทยาค่ะ วันนี้พวกเราจะมาทำน้ำมะพร้าวหญ้าหวานค่ะ มีสมาชิกทั้งหมด 5 คนค่ะ โดยมีหน้าที่รับผิดชอบแตกต่างกันไปค่ะ หนูเด็กหญิงปาริสาสงช่วย มีหน้าที่รับผิดชอบคือการขูดมะพร้าวและบรรจุใส่ขวดค่ะ
สวัสดีค่ะ
หนูชื่อเด็กหญิงกัญญาณัฐมหาสนิท มีหน้าที่รับผิดชอบ คือการปอกมะพร้าวและบรรจุใส่ขวดค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูเด็กหญิงนฤทัยเสนจันทร์รับหน้าที่ขูดมะพร้าวและบรรจุใส่ขวดค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงอาริสาวิริยสุข หนูมีหน้าที่ขูดมะพร้าวและนำไปจำหน่ายค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงปิยรัตน์ศรีสัง มีหน้าที่ต้มน้ำมะพร้าวและนำไปจำหน่ายค่ะ
ขั้นตอนที่ 1 นำมะพร้าวน้ำหอมมาปอกเปลือก เพื่อเอาน้ำมะพร้าว หลังจากนั้นนำมะพร้าวมาผ่าซีก เพื่อจะขูดเอาเนื้อมะพร้าว ขั้นตอนที่ 2 นำมะพร้าวที่ผ่าซีกไว้ไปล้างน้ำเพื่อไม่ให้ขุยมะพร้าวติดไปกับเนื้อมะพร้าว จากนั้นนำมาขูดเอาเนื้อมะพร้าวออกเป็นชิ้นๆ โดยจะไม่ขูดให้ติดกะลาสีน้ำตาล ขั้นตอนที่ 3 เป็นขั้นตอนการต้มน้ำ โดยจะเริ่มต้มน้ำเปล่าปริมาณ 4,000 มิลลิลิตร แล้วปิดฝาทิ้งไว้รอให้น้ำเดือด ขั้นตอนที่ 4 ระหว่างรอน้ำเดือด ให้นำน้ำมะพร้าวที่เตรียมไว้มากรองด้วยผ้าขาวบางสะอาด เพื่อให้น้ำมะพร้าวใส เมื่อน้ำเดือดแล้วให้นำน้ำมะพร้าวใส่ลงไป 2,000 มิลลิลิตร คนให้เข้ากัน แล้วปิดฝาทิ้งไว้ รอน้ำเดือดอีกครั้ง ขั้นตอนที่ 5 ระหว่างนี้จะมาเตรียมหญ้าหวาน โดยหญ้าหวานที่ใช้ปริมาณ 80 มิลลิลิตร เมื่อน้ำเดือดแล้ว ให้นำหญ้าหวานใส่ลงไป คนให้เข้ากัน รอให้น้ำเดือด ขั้นตอนที่ 6 เมื่อน้ำเดือดแล้ว ให้นำเนื้อมะพร้าวใส่ลงไป คนเบาๆให้เข้ากัน ขั้นตอนนี้จะต้องคนตลอดเวลา เมื่อเนื้อมะพร้าวสุกแล้ว ให้ยกลงจากเตา แล้วพักไว้ให้เย็น ขั้นตอนที่ 7 เมื่อน้ำมะพร้าวเย็นตัวลงแล้ว ให้กรองน้ำมะพร้าวอีกครั้ง เพื่อแยกเนื้อมะพร้าวออกจากน้ำมะพร้าว ขั้นตอนสุดท้ายเป็นการบรรจุขวด โดยจะเริ่มจากใส่เนื้อมะพร้าวลงไปก่อน หลังจากนั้นใส่น้ำมะพร้าวหญ้าหวานลงไป แล้วปิดฝาให้เรียบร้อย เสร็จแล้วนำไปแช่เย็นทิ้งไว้1 คืน แล้วสามารถนำไปจำหน่ายได้
และนี่คือน้ำมะพร้าวหญ้าหวานของโรงเรียนสามบ่อวิทยา โดยวัตถุดิบหลักคือมะพร้าวน้ำหอม โรงเรียนรับซื้อมาจากชุมชน และเป็นผลผลิตที่โรงเรียนปลูกเองด้วย
เนื่องจากมะพร้าวน้ำหอมมีราคาถูก การทำน้ำมะพร้าวหญ้าหวาน เป็นการเพิ่มมูลค่าให้กับมะพร้าวน้ำหอม สร้างรายได้ให้กับนักเรียน และกระจายรายได้สู่ชุมชน
ขอบคุณค่ะ